Hope you like flying.
เผชิญหน้าหายนะ 10,000 ฟุต ไม่มีทางหนี ไม่มีที่แหลก
Pay attention. That's the good part.
FlightRisk นรกยึดไฟลต์ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มระทึกจากอดีตดาวบู๊และผู้กำกับดีกรีออสการ์เมลกิบสัน ผู้สร้างหนังสงครามเรื่องเยี่ยม วีรบุรุษหัวใจมหากาฬ Braveheart และวีรบุรุษสมรภูมิปาฏิหาริย์ Hacksaw Ridge Comeback นั่งแท่นกำกับภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ 9 ปี
Man, I got a low blood sugar. Hey, can I get some fruit snacks over here?
พร้อมคว้าตัวพระเอกขวัญใจมหาชน มาร์ก วอลเบิร์ก จาก Lone Survivor และ Transformers โยนทิ้งทุกความเป็นวีรบุรุษ
Ready to go?
แล้วไปสุดกับบทฆาตกรโคตรจิต
Oh, I'm gonna enjoy this.
พบกับภารกิจเหนือน่านฟ้าของเมเดรินแฮร์ริส เจ้าหน้าที่ FBI สาว ที่ต้องพาตัวพยานปากเอกของคดีโค่นแก๊งมาเฟียไปขึ้นศาล
So he can testify against the Moretti crime family.
Okay, hey, you're the boss.
แต่ระหว่างที่ทั้งคู่บินเหนือถิ่นทุรกันดารของ阿拉สกา ความตึงเครียดทะลุจุดเดือด ความเชื่อใจก็ถูกทดสอบ เมื่อไม่ใช่ทุกคนบนเครื่อง เป็นอย่างที่ตาเห็น หนึ่งนักบินผู้ซ่อนเร้นแผนการร้าย จะเปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นนรกยึดไฟไร้ทางออก
You hear that? Looks military.
You think it's there to help? It's there to shoot you down.
จะทำอย่างไรเมื่อนักบินคนเดียวบนเครื่อง คือนักฆ่าโคตรจิตยึดไฟลต์
We've been compromised. The pilot's a hitman.
บทภาพยนตร์ระทึกขวัญ high concept ของเจเรต โรเซนเบิร์กที่ติดอันดับอยู่ใน The Blacklist บทภาพยนตร์ดีขวัญใจโปรดิวเซอร์ ที่โดนดองมาตั้งแต่ปี 2020 ก่อนจะผ่านสายตาผู้กำกับรุ่นเก่า เมลกิบสัน ในปี 2023 และตัดสินใจนำความมันมาสู่สายตาผู้ชมบนจอยักษ์
Y'all need a pilot?
แม้จะมีบทบาทในวงการมากว่า 30 ปี มีผลงานภาพยนตร์กว่า 50 เรื่อง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าก่อนหน้านี้ มาร์ก วอลเบิร์กเคยรับบทเป็นวายร้ายเพียงแค่ครั้งเดียว ย้อนกลับไปไกลถึงปี 1996 กับหนังรักอำมหิต Fear บทบาทสุดคลั่งที่ทำให้เขาแจ้งเกิดในฮอลลีวูด Flight Risk คือหนังเรื่องแรกในรอบ 30 ปี ที่เปิดโอกาสให้มาร์ควอลเบิร์กได้ฉายแววโหดแบบโคตรสุด ในบทดาริลบูธโคตรมือสังหารสุดวิปริต ที่ปลอมตัวมาเป็นนักบิน และหวังปลิดชีพทุกคนบน flight แน่นอนว่าทุกคนต้องทึ่งกับลุคใหม่สุดเพี้ยนของพี่มาร์คที่มาในลุคหัวเถิกซึ่งเจ้าตัวก็ลงทุนไม่ใช้เมคอัพ แต่เลือกโกนหัวจริงตลอดการถ่ายทำเกิดเป็นภาพจำใหม่ติดตาของฆาตกรสติหลุด
Tell me how to fly this thing.
เปิดตัวสองผู้โดยสารดวงสวย มิเชล ด็อกเคอรี นักแสดงสาวสุดเลิศ จาก Downton Abbey และสุภาพสตรีมหากาฬจาก The Gentlemen รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ FBI สาวแมดเดลิน แฮร์ริส ที่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตของวินสตัน พยานปากเอกที่ถูกหมายหัวโดยแก๊งมาเฟีย รับบทโดยโทเฟอร์เกรส นักแสดงเจ้าของบทวายร้ายจาก Spider-Man 3 และ Predators บินตรงสู่วิกฤตเหนือน่านฟ้า 3 ระดับความคลั่งนรกยึดไฟ 1. เผชิญหน้าฆาตกรโคตรจิต
You ever see a face turn its color before? Huh?
2. วิกฤตเหนือฟ้าความสูงหมื่นฟุต 3. ไม่มีนักบิน ไม่มีทางหนี ไม่มีที่ให้แลน
Come on, damn it!
I'm gonna tear you apart.
FlightRisk นรกยึดไฟลต์ 23 มกราคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณชอบบทบาทไหนของมาร์ก วอลเบิร์กที่สุด ถ้าคุณชอบหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย